สวัสดีค่ะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกรนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาในหัวข้อคำเตือนจากจักรวาล จักรวาลกำลังส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างถึงคุณนะคะ อย่าได้มองข้ามสัญญาณนี้ พลังงานวันนี้นะคะ เป็นพลังงานของหลายๆคนหลายๆท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ นี่คือพลังงานหน้าไพ่นะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ที่อาจารย์สัมผัสได้นะคะ บ่งบอกถึงมีหลายๆคนหลายๆท่าน มีพลังพิเศษ มีความรู้มีความสามารถพิเศษอยู่ในตัวเอง จักรวาลได้ส่งพลังงานนี้มาให้คุณตั้งแต่ คุณได้สัมผัสมัน โดยรับรู้โดยผ่านการฝันหรือการทำนายจากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณ คลิปวันนี้อาจารย์ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ